ไม่ลืมการบำรุงผิวโดยธรรมชาติ
สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน
ก็จะมีบ้างค่ะมีดื่มน้ำเยอะๆ
วันนี้วันที่แปดพรุ่งนี้วันที่เก้าแล้วใช่ไหมคะสวัสดีเป็นทางการนะคะ
น้ำวันละแปดแก้ว นอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือครีมบำรุงผิว
สกิดแม่น้อยสกิดข่าวเก้านะคะสวัสดีพี่ๆน้องๆ
ก็มี L'Oreal ค่ะส่งตัว L'Oreal Revitalift มาให้
เอฟ ซี ทั่วโลก
สอง ตัวด้วยกันนะคะเป็น
เอฟ ซีป้าลุง
Day Cream กับ Night Cream ค่ะธรรมชาติเป็นคนชอบลองของใหม่ๆอยู่แล้วโดยเฉพาะตัวนี้มีส่วนผสมของเรตินอลซึ่งเรา
เอฟซี อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยยูทูบเบอร์ลูกๆหลานๆด้วยกันนะคะ ขอสวัสดีเป็นทางการค่ะ แม่น้อยก็
ทราบมาอยู่ว่าเรตินอลเนี่ยช่วยเรื่องของริ้วรอย
ทักทายก่อนนอนนะคะทุกคน
ก็เลยอยากลองเป็นพิเศษตัว Day เนี่ยเขามี
อาบน้ำอาบท่าแล้วเออเตรียมจะหลับจะนอนแล้วทุกคน
เอส พี เอฟสามสิบห้าแล้วก็ พี เอ บวกด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็จะนอนพักผ่อนแต่วันแล้วอันนี้กินข้าวอิ่มมากเลยมีแต่จะ
เพราะฉะนั้นก็ หมดความกังวลเรื่องของแดดไปได้ด้วยค่ะตัว Night Cream เนี่ย
พักผ่อนแล้วทุกคน
ช่วยได้เยอะเลย เพราะว่ามันไม่มัน
ก็
เขาก็มีส่วนผสมของเซซาร่าซึ่งช่วยเรื่องของการฟื้นฟูผิวด้วย
คืนนี้ก็คง คืนนี้คงคงเดินทางหรือพรุ่งนี้ตอนเช้า
ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมีความอิ่มฟูของหน้าผิวนุ่มขึ้นเยอะเลยค่ะหลังจากใช้มาเจ็ดวันโดยที่ไม่ได้บอกใครนะคะ
คงเดินทางมาจำปาดงกันทุกคนทุกท่านนะคะ ใครเอารถมาเองก็ค่อยไปค่อยมาให้ระมัดระวังให้เดินทางปลอดภัย
ก็มีคนชมว่าหน้าเด็กขึ้นค่ะ สวยขึ้นก็ เด็กๆพี่ทีมวันนี้ห้ามเรียกแม่แล้วนะคะ เพราะว่าหน้าเราเด็กลงแล้วนะต้องขอขอบคุณ L'Oreal Revitalift นะคะ
ถึงจุดหมายปลายทางทุกคนทุกท่านนะคะขอให้พี่ๆน้องๆ มาถึงจุดหมายปลายทางจะนั่งรถหรือจะนั่งเครื่องหรือจะมารถส่วนตัว
ต้องเตรียมให้พร้อม โอ้ต้องเบอร์นี้เลยเลยครับ ก็แก่แล้วภูมิคุ้มกันลดอาจเพราะปวดกล้ามเนื้อลดนะครับเสริมด้วยอาหารสูตรครบถ้วนที่มีเอช
ก็ให้ถึงจุดหมายปลายทางทุกคนทุกท่านนะคะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
เอ็ม บีมีส่วนช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อเมื่อกล้ามเนื้อดีภูมิคุ้มกันก็ดีขึ้น
พี่ๆน้องๆแม่น้อยทุกคนทุกท่านนะคะ
เอช เอ็มบีชัวร์
แม่น้อยก็จะบอกเพื่อนๆทุกคน ยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ป้าลุงเพื่อนๆทุกคน สาเหตุที่แม่แม่น้อยไม่ได้ไปจำปาดง ไม่ได้ไปส่ององค์ปู่ แม่น้อยก็อยากไปแทบตาย ก็คือมันจำเป็น มีเหตุจำเป็นที่ไปไม่ได้ ก็เคยบอกเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนที่ ได้คุยกับแม่น้อยเนาะ เมื่อวานนี้เจ๊แมวก็โทรมาหาแม่น้อยก่อนขึ้นรถทัวร์เจ๊แมว เออ ก็คือ ลูกลูกชายคนเล็กแม่น้อย เข้าโรงพยาบาลได้ สามสี่ วันแล้ว แต่วันนี้หมอเขาบอกว่าจะมาตรวจ แต่มันเป็นวันอาทิตย์ หมอใหญ่ไม่เข้า ก็ต้องนอนรอหมอก่อน ไม่รู้ว่า หมอให้ออก วันไหนเราก็ยังไม่รู้ว่า หมอจะว่ายังไง เราก็ยังไม่รู้ เพราะ เราต้องรอหมอใหญ่ก่อนทุกคน คือ เราอยากจะไป แต่มัน มันดูไม่งาม ถ้าแม่ลูกนอนโรงพยาบาล ถ้าแม่ไปอย่างนั้น ชาวบ้านเขาก็จะว่าแม่น้อยเอา แต่ถึงชาวบ้านเขาไม่ว่า แม่น้อยก็ไม่สมควรที่จะไป เพราะลูกตัวเองนอนโรงพยาบาล ตัวเองจะไปสนุกสนานไม่ได้ เออ ผู้เป็นแม่ก็ต้องดูแลลูก อืม เรามีลูกกันแค่สองคน มีลูกสาวคนโต ลูกชายคนเล็ก อืม คนเล็กก็เข้าโรงพยาบาล มันสุดวิสัยที่แม่น้อยไปไม่ได้ ก็ขอ ขอบอกเพื่อนๆด้วยนะคะแม่น้อยอยากไปแต่มันไปไม่ได้ก็บอก ที่จำเป็นให้ฟังทุกคนทุกท่านทุกคนก็คงจะรู้กันหลายแล้วล่ะอืมแม่น้อยก็บอกไปหลายคนแล้ว ก็หาขอให้ทุกคน เอาบุญเผื่อแม่น้อยบ้างเด้ออวยพรองค์ปู่ปาริจิตให้แม่น้อยด้วยเออก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะทุกคน แม่น้อยก็ไม่มีอะไรหรอกก็นี่แหละสาเหตุที่แม่น้อยไปไม่ได้ คือลูกป่วยลูกนอนโรงพยาบาล เมื่อเช้าก็ได้บอกป้าแตนไปแล้วล่ะเออป้าแตนก็รู้แล้วอืมนั่นแหละคนเรา ถ้าเราไปมันดูไม่งาม ถ้าลูกของใครก็ช่างนอนโรงพยาบาลถ้าเราไปเที่ยว มันก็ไม่ถูกต้องนี่แหละสาเหตุที่แม่น้อยไปไม่ได้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจนะ เข้าใจแม่น้อยนะรู้จักแยกแยะนะไม่ใช่ว่าแม่น้อยไม่อยากไปอยากไปค่ะอยากไปแต่ ต่างคนต่าง คนเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน เออจะเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นตอนไหนมันไม่รู้ไม่มีใครจะอาจจะรู้ได้ คืนนี้เราพูดอยู่แง่ๆเนี่ย อ้าวตื่นขึ้นมาเราไม่สบายไปนอนโรงพยาบาลแล้วเราก็ไม่รู้ว่า มันเกิดได้ทุกเวลาทุกนาที เออเจ็บไข้ได้ป่วยหลีกเลี่ยงไม่ได้มันจะขึ้นตอนไหนก็ขึ้นมันจะเป็นตอนไหนก็เป็น คือ เราไม่สามารถที่จะ ไป มองเห็นว่าเออกูต้องเป็นวันนี้กูต้อง อ่าอะไรต่ออะไรวันนี้เราไม่มองไม่เห็น สิ่ง สิ่งที่เราวางแผนไว้เออเราจะไปตรงนั้นตรงนี้วันที่เท่านั้นเท่านี้ล่ะ คนเราเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันก็คือไปไม่ได้ นี่แหละเราแพลนงานไว้เราจะไปได้ แบบ ใจเรา แพลนไว้แล้วเออจองตั๋วจองที่นั่งจอง โรงแรมไว้แล้วเนี่ยเกิดเรากระทันหันเจ็บไข้ได้ป่วย มันก็ ช่วยไม่ได้เพราะการเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดได้ทุกเวลา ใช่ไหมทุกคน แม่น้อยก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็ อยากออกคลิปมาบอกพี่น้องเพื่อนๆแม่น้อยทุกคน เอ๊ะ คนที่รักแม่น้อยเอ๊ะแม่น้อยทำไมไม่เห็นมานะอยากให้แม่น้อยมาจังเลยบางคนที่เขาเกลียดแม่น้อยอืมไม่มาแหละดีเขาก็จะว่าอย่างนั้น แต่ก็ช่างเขาใครคิดอย่างนั้นก็ปล่อยเขาเราเราไม่สนใจ คือ เพื่อนเราที่รักเราก็มีเยอะที่เกลียดเราก็มีอันนั้นแล้วแต่ใจใครใจมันเราก็ห้ามเขาไม่ได้ คนจะเกลียดเราเราจะห้ามเขาว่ามึงอย่าเกลียดกูนะ ไม่ได้อืม คนจะตำหนิกันคนจะเว้าพื้นกันเนี่ยมันห้ามกันบ่ได้ดอก คนเรามันไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคือ คือมันจะ เขาจะทำอะไรมันก็ส่วนตัวของเขา อืม ขอขอให้เพื่อนแม่น้อยที่รักแม่น้อยก็เข้าใจแม่น้อยแค่นั้นแม่น้อยก็พอใจแล้ว สุดท้ายนี้แม่น้อยก็ ฝาก เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี ป้าลุง หรือเพื่อนๆ YouTube ด้วยกันก็ฝากทีมงานสะกิดข่าวทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น รักทุกคนนะคะ